ในส่วนของโครงการตลาดนัดบ้านมือสองอันนี้นะฮะจริงๆก็เป็นการสนับสนุนของทางรัฐบาลให้พัฒนาเว็บเป็นตลาดกลางขึ้นมานะฮะเราจะเห็นได้ว่าคนที่อยากขายบ้านเนี่ยนะครับไม่มีตลาดกลางที่จะเข้ามาขายบ้านนะครับให้คนรู้ว่าเมื่อเข้ามาขายบริเวณนี้แล้วเนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาซื้อเยอะนะครับเราเองเนี่ยก็มองว่าจะทำยังไงให้คนที่อยากขายบ้านเนี่ยสามารถขายได้ง่ายและคนที่ซื้อบ้านเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ แนวคิดในการพัฒนาตลาดนัดบ้านมือสองนะครับโดยที่เราพัฒนาเป็น virtual market เราจะเริ่มต้นจากทรัพย์ที่เป็น เอ็น พี เอ ของสถาบันการเงินของรัฐเป็นหลักก่อนนะครับและรวมกับทางด้าน เอ เอ็ม ซี หรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เว็บนี้มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะรองรับในเรื่องของ เอ็น พี เอ และจะขยายไปสู่การซื้อขายบ้านในภาพรวมของประเทศทั่วไปด้วยนะครับ ในประเภทของบ้านมือสองที่เรามีการ โพสต์ขายตอนนี้นะครับก็จะมี ทั้งที่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับทั้งที่เป็นทาวน์เฮาส์บ้านแฝด คอนโดนะครับแม้กระทั่งอาคารพาณิชย์นะครับหรือบ้านที่เป็นบ้านสร้างเองนะครับจุดเด่นของเว็บตลาดนัดบ้านมือสองนะครับการเข้ามาค้นบ้านเนี่ยสามารถค้นบ้านตั้งแต่การเลือกพื้นที่นะครับหรือว่าการเลือกจากจุดสนใจอย่างเช่นเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้ใกล้สถานีรถไฟฟ้าไหนต้องการให้ใกล้ตลาดอะไรโรงพยาบาลอะไรนะครับนอกจากบ้านที่เราสนใจหลังแรกที่เราคลิกแล้วเนี่ยรอบๆเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นนะครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมีเครื่องมือในการช่วยคำนวณให้แล้วก็จะได้รู้ว่าเราสามารถหรือไม่สามารถที่จะผ่อนได้นะครับธนาคารไหนมีดอกเบี้ยเท่าไหร่มีเงื่อนไขอะไรบ้างในอนาคตเว็บนี้นะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกับธนาคารต่างๆเพื่อเชื่อมต่อกับระบบการขอสินเชื่อกับธนาคารได้โดยตรง เป้าหมายตลาดนัดบ้านมือสองจริงๆแล้วมีสองส่วนนะครับส่วนแรกเลยก็คือเรามองให้เป็นการบริการประชาชนการทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถมาหาซื้อบ้านมือสองเนี่ยจากแหล่งเดียวนะครับมาที่เดียวก็สามารถที่จะได้บ้านเนี่ยครบนะครับทุกๆประเภททุกๆความสนใจนะครับในขณะเดียวกันเรายังมีการช่วยนะครับสถาบันการเงินของรัฐในการระบายทรัพย์ เอ็น พี เอ ที่มีอยู่ในมือนะครับให้ขายได้มีโอกาสขายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตลาดนัดบ้านมือสองมี innovation หลาย ๆ อย่าง เขาสามารถเข้ามาปุ๊บ สมัครได้โดย Google Account Facebook Instagram Account ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกได้เลยสะดวกนะครับในขณะเดียวกันเมื่อเขาต้องการที่จะตัดสินใจซื้อ เขาสามารถตัดสินใจซื้อได้ในทุก ๆ ที่ เพราะว่าในอนาคตเมื่อสถาบันการเงินต่าง ๆ เนี่ยเปิดช่องทางให้การสมัครสินเชื่อได้ผ่านทางเว็บ คนที่เลือกซื้อบ้านเสร็จเนี่ยสามารถที่จะส่งคำขอสินเชื่อเนี่ยไปที่ธนาคารนั้นๆเนี่ยได้เลยนะครับ ในเรื่องของอาการติดต่อกับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับต้องเรียนว่าเว็บนี้เป็นเว็บที่เป็น non-profit นะครับคือไม่ได้มุ่งหวังกำไรนะครับการตัดสินใจซื้อไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆนะครับที่จะต้องจ่ายให้กับเว็บนี้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราตั้งใจจะให้เป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเป็นหลักนะครับและอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงบ้านได้มีโอกาสซื้อบ้านเป็นของตนเองสามารถที่จะ ขายบ้านหลังเดิมเอาเงินที่มีที่ขายได้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น